สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเอิร์ธอยู่กับเจ้ากระบะ MG Extender สี่ ประตูเกียร์ออโต้ขับ สอง กับส่วนลดสูงสุด สามแสน บาท ราคาพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคลิปนี้มีความพิเศษครับ เอิร์ธได้แต่งในส่วนของชุดแต่งของค่าย S Sporty ซึ่งมันจะสวยและเท่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่สมรรถนะตัวรถของคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันนะครับ ซึ่งรถคันนี้มิติตัวรถดีไซน์ด้านหน้าและด้านท้ายใหญ่และยาวที่สุดในคลาสสำหรับดีไซน์ด้านหน้า ลูกค้าเคยได้รับชมไปหลายๆคลิปแล้วแหละ แต่วันนี้มีความพิเศษครับ เออได้ทำการในส่วนของใส่ชุดแต่งของแบรนด์ S Sporty ซึ่งดีไซน์เดิมๆเขาเนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมนะ แต่เออได้ทำการใส่ชุดแต่งของแบรนด์ S Sporty ด้วยการใส่สีดำแล้วก็เพิ่มลายในส่วนของลายเส้นสีแดง ซึ่งพอรถคันนี้สีดำใช่ไหมเราก็แต่งในส่วนของกระจังหน้าให้เป็นสีดำเนี่ยมีความกลมกลืน มีความดุดันไปกับรถอ่าแล้วก็ด้านล่างครับ อีกหนึ่งชิ้นครับเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วของแบรนด์ S Sporty เพราะเขาได้ทำการแต่งมีเพิ่มมิติตัวรถแล้วกัน มีการเล่น layer ขึ้นมา มีการเล่นลายเส้น ซึ่งเป็นสีแดงตัดกับสีดำด้าน สีดำเงา โดยรวมแล้วออกมาค่อนข้างที่จะลงตัวดุดันกลมกลืนไปกับตัวรถครับ ด้านข้างตัวรถครับ เพิ่มเติมอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่เอิร์ธแต่งให้กับคุณลูกค้านะ เป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อทั้งหมด สี่ ล้อ แต่คิ้วซุ้มล้อตัวนี้อาจจะแปลกตากับคลิปก่อนๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมาพร้อมกับตัวของชุดแต่งสำหรับลูกค้าท่านใดนะ ที่ไม่ได้ชอบในส่วนของคิ้วซุ้มล้อที่มีขนาดหนา และดูใหญ่เกินไปอยากดูเรียบๆไปกับตัวรถแนะนำอีกหนึ่งชิ้นครับของคิ้วซุ้มล้อแบรนด์ S Sporty ตัวยางครับล้อคันนี้ครับได้มาเพราะได้มาเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะ เป็นล้อขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับอ่า แล้วก็เช่นเคยครับในส่วนของ MG Extender รุ่นไหนที่เป็นรุ่นท็อปนะครับจะมีในส่วนของระบบ iSmart หรือว่าระบบสั่งการผ่านแอปมือถือ ซึ่งตัวนี้สามารถโทรฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือนนาน ห้า ปีด้วยอ่าขึ้นมาทางอีกชิ้นหนึ่งครับ อุปกรณ์เพิ่มเติมที่เอิร์ธติดให้กับคุณลูกค้านะ เป็นในส่วนของที่ครอบกระจกของแบรนด์ Sporty สีดำนะสีดำเงา แล้วก็มีลายเส้นสีแดงจะเข้ากับตัวชุดแต่งทางด้านหน้า ซึ่งเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมอ่ากลมกลืนไปกับรถดุดันมากๆครับ อ่าแล้วก็ตัวของประตู จะเป็นในส่วนของ keyless นะกุญแจดิจิตอล keyless มีปุ่มเปิดปิดให้ครับ ด้านล่างมีในส่วนบันไดมีมาให้เดิมๆโรงงานนะ เพิ่มเติมอีกหนึ่งชิ้นครับเออก็ติดในส่วนของกันสาดตรงรุ่นของ Extender สีดำเงาแบบนี้กลมกลืนไปกับตัวรถมากๆ ซึ่งแต่งออกมาแล้วดูลงตัวมากๆเลยครับ ด้านท้ายของกระบะคันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลย MG Extender ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับในเรื่องของด้านท้ายที่มาพร้อมกับตัว สีดำด้านเหมือนชุดแต่งนะ แล้วก็ตัวของลายเส้นไฟสีแดงแบบนี้ รูปแบบแบบ C curve พร้อมกล้องถอยและเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะ ด้านล่างก็มีในส่วนของบันไดท้าย พร้อมไฟส่องสว่างอีก สองตำแหน่ง ซึ่งพอรูปแบบดีไซน์ด้านท้ายออกมาแบบนี้ ก็จะเข้ากับรูปแบบชุดแต่งทางด้านหน้า ซึ่งมันลงตัวมากๆเลยครับ และด้านท้ายครับ ตัวของกระบะนะ เออก็ได้ทำการติดในส่วนของ liner ให้กับคุณลูกค้าแล้วนะ พร้อมจุดยึดติดอีก สี่ตำแหน่งเลย ซื้อรถกับเอิร์ธ ได้แบบคุ้มๆแน่นอน ภายในของเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ครับ ขึ้นชื่อแล้วครับในเรื่องของมิติห้องผู้โดยสารที่ กว้างและยาวนั่งสบายแน่นอนครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับ เบาะที่ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ สี น้ำตาลกับสีดำนะ ทางคอนโซลก็จะเล่นเป็นสีดำซึ่งตัวนี้หน้าจอให้มาขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay นะ แล้วก็ระบบสั่งการเปิดปิดแอร์ มีในส่วนของปุ่มกดให้ใช้งานง่าย พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control ให้ด้วยครับ ข้างบนนะครับมีกระจกในส่วนของกระจกมองท้ายเป็นแบบออโต้ตัดแสงครับ แล้วก็มีในสองช่องที่ใส่แว่นให้นะ ไฟเปิดปิดตรงนี้ ดีไซน์โดยรวมแล้วกับรูปแบบการออกแบบของเขา ผมบอกเลยว่าถ้าซื้อไปใช้งานอ่ะ คุ้มๆ เดี๋ยวเราลองไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังครับ ออกแบบเหมือนเช่นเคยครับ สีน้ำตาลกับสีดำ แล้วมีในส่วนของที่พักแขนนะ พร้อมช่องวางแก้วอีกสองตำแหน่ง แอร์ตอนหลังเรามีมาให้อ่าปรับทิศทางในสองทิศทางพร้อมกับ power outlet หนึ่งตำแหน่ง ไฟเก๋งทางด้านบนก็มีมาให้ และสำหรับใครที่ไม่เชื่อว่า ห้องผู้โดยสารเนี่ยมันจะใหญ่หรือและนั่งสบายจริงไหม เดี๋ยวนั่งให้ดู โดยตัวโดยส่วนตัวเอิร์ธสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูเลยว่า พอนั่งแล้วเนี่ย พื้นที่มันเหลือไหม นี่ ผมบอกเลยว่าพื้นที่ legroom เหลือๆเลย headroom ของผม นั่งสบาย ผมสูง ร้อยแปดสิบสี่ ซื้อรถไปใช้งานสักสักคันคันนี้ผมบอกเลยกับราคาที่มาและออปชันที่ให้มา น่าใช้มากๆ เดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญโปรโมชั่นกันอีกรอบนึงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่เอิร์ธพามาชมในส่วนของกระบะ MG Extender สี่ ประตูเกียร์ออโต้ขับ สอง สีดำแต่งชุดแต่ง S Sporty สวยๆ แบบนี้ลูกค้าชอบกันไหมครับ แคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้ครับ ราคาพิเศษนะ ส่วนลด สามแสน บาท ราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้รถเท่ๆ แบบนี้ไปเลย ซื้อกับเอิร์ธได้อะไรบ้าง หนึ่ง ครับ ฟิล์มเซรามิกรอบคัน เอิร์ธมีให้ครับ ประกันภัยพรบชั้นหนึ่ง นาน หนึ่ง ปีครับ ขัดเคลือบกรอบป้าย พี ดี ไอ ต่างๆ เอิร์ธมีให้ครับ และของแถมพิเศษ ลูกค้าอยากแต่งรถเท่ๆ แบบนี้ อยากได้รายละเอียดแต่งรถเท่ๆ แบบไหน เดี๋ยวเอิร์ธจัดให้ครับ ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้รถมีสามสีนะครับสำหรับตัวขับสอง มีสีดำ สีเทา สีขาว ซึ่งจำนวนที่แจ้งไปรถมีจำนวนจำกัด ลูกค้าท่านใดสนใจอยู่กับราคาพิเศษแบบนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รีบจับรีบจองอ่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถเท่ๆ สวยๆ แบบนี้ ติดต่อเบอร์โทรก็ได้เลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หรือติดตามทางช่องเพจด้านล่างได้เลยครับ อ่า และคลิปหน้านะครับ เอิร์ธจะพามาชมในส่วนของรถอะไร เกริ่นไว้ว่าจะเป็นในส่วนของสีเทาแต่งเต็มแบบนี้เหมือนกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ